เราอยู่กันในวันที่ 28 แล้วนะครับ ในตอนที่ 28 นะ เนื้อหาก็เชื่อว่าเข้มข้นนะครับ แล้วก็ทำให้หลายคนได้ฝึกใช้กล้ามเนื้อทางการคำนวณ ปูพื้นฐาน สิ่งที่จำเป็นจะต้องรู้ด้วยนะครับ ที่ ความรู้ตั้งแต่ ประถมไปปลายจนถึงม.ต้นน่ะมันไม่ใช่ว่าทุกเรื่องหรอกที่จะต้องรู้เพื่อเตรียมสอบกพ.หรือว่าสอบรับราชการวิชาคณิตศาสตร์ไม่ว่าสนามไหนก็ตามนะครับ ทีนี้ ปัญหาคือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเรื่องไหนที่เราต้องฟื้น ตั้งแต่วันที่ 1 ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 30 นะครับ 1 เดือนที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละจะเป็นตัวบอกไว้ว่าเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วเราก็เอาข้อสอบจริงๆมาประกบให้เห็นเลยว่าเนี่ยข้อสอบจริงมันออกแบบนี้แล้วเป็นปีล่าๆด้วยนะเป็นปีล่าๆสุดด้วยนะครับ เราก็จะได้รู้ว่า ข้อสอบจริงแบบนี้มันย้อนกลับไปสู่พื้นฐานทางคณิตศาสตร์เรื่องอะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องทบทวนแล้วเราก็ได้ทบทวน ใน 30 วันนี้นะครับทีนี้วันที่ 28 นี้ไม่ใช่ข้อสอบปีล่าสุดข้อสอบปีล่าสุดไม่ได้ออกลึกซึ้งถึงขนาดนี้เรื่องของการนับอายุนะครับซึ่ง ผมได้สอนไปแล้วน่าจะวันที่ 26 หรือ 25 จำไม่ได้นะครับทีนี้ ผมไปเอาปีก่อนๆมาบ้างนะครับปีก่อนๆนะปีก่อนๆก็คือหลัก 5 ปีอะหลัก 5 ปีย้อนหลังมันจะปียุคนั้นยังเป็นยุคที่ข้อสอบเลขออกแบบยากนะครับ นะอ่ะทีนี้เราลองเอาเรื่องของ การ สมการหาอายุคนนะครับมาใช้ผสมกับอัตราส่วนต่างดูสิว่าพอ2อันมันมามิกเข้าหากันเนี่ยมันจะงงแค่ไหนนะครับวันนี้ก็จะเป็นหลักการที่ 33 แล้วนะครับที่เราเรียนนะครับ นะเราเรียนเรื่องอัตราส่วนต่างแบบประยุกต์ไปแล้วนะครับอันนี้เรามาเรียนในเรื่องของอัตราส่วนต่างนะครับผสมสมการอายุนะมันเหมือนเป็น2เรื่องมา intersect กันอะ2เรื่องมาผสมกันนะครับ ค่อยๆตีความไปทีละตอนทีละตอนแบบนี้นะครับมีอยู่3คนตู่ป้อมแล้วก็ป๊อกนะครับอายุปัจจุบันรวมกัน30ปีอีก3ปีข้างหน้าแสดงว่าอันนี้คืออนาคตอันนี้คือปจบอันนี้คืออนาคต นะครับอนคคืออนาคตนะนี่คืออนาคตนะครับ อนาคตเนี่ยอีก3ปีข้างหน้าตู่จะมีอายุ16ปีอายุป้อมจะเพิ่มขึ้นจากปีนี้ 30% ปีนี้ป๊อกอายุเท่าไหร่ แสดงว่าถ้าแบบนี้ครับเขาถามมีกี่ tense นะมี2 tense คือปัจจุบันกับอนาคตไม่มีอดีตนะครับเพราะฉะนั้นสร้างตารางแนวนอนเนี่ย2ช่อง เขาเรียกอะไรตารางแนวตั้ง2ช่อง แล้วมีคนกี่คน3คนก็ตั้งแนวนอน3คน ไม่ต้องวาดสวยก็ได้นะครับวาดเละเทะก็ได้นะ อ่ะและทีนี้อันนี้คือปจบอนคอนาคตนะครับจากปัจจุบันกระโดดไปอนาคตหลักของมันคือกี่ปีครับหลักของมันคือ3ปีก็เขียน3ปีลงไป นะครับ3ปี นะ ชื่อคนมีอะไรบ้างมีตู่ป้อมป๊อก นะบางคนเพิ่งมางงว่าหลักการสร้างตารางมันเป็นยังไงย้อนกลับไปดูนะย้อนกลับไปดูมันจะมีตอนที่ปูพื้นแบบข้อสอบปีล่าสุดที่ไม่ได้ยากมากนะครับก็คิดตามนั้นเลย ทีนี้เราจะใส่ข้อมูลเท่าที่เรารู้ได้ลงไปเขาบอกว่าอีก3ปีข้างหน้าตู่มีอายุ เดี๋ยวก่อน3คนนี้อายุปัจจุบันรวมกัน30ปีแสดงว่าช่องรวมตรงนี้ครับรวมสิริอายุรวมเท่ากับ30ปี นี่คือช่องรวมนะครับก็คือพวกนี้รวมกัน3คน ทีนี้นะครับอีก3ปีนะตู่จะมีอายุ16ขวบ นะครับแสดงว่าช่องนี้ช่องอนาคตตู่คือ16นะช่องตู่คือ16เพราะฉะนั้นมองย้อนกลับมาในปัจจุบันตู่ก็ต้องเท่าไหร่ในเมื่อช่องว่างของมันคือ3ปีมองย้อนกลับมาปัจจุบันตู่ก็ต้องอายุ16ลบ3ก็คือ13ขวบ นะครับ นะสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรอายุป๊อกปีนี้ก็คือปัจจุบันเนี่ยโจทย์ถามตรงนี้ว่าคือเท่าไหร่ ถ้าเรารู้อายุป้อมเราจะรู้อายุป๊อกนะครับเพราะว่าเราก็เอาอี2ตัวนี้มาบวกกันลบด้วย30ก็จะได้อายุป๊อกแต่ปัญหาคือเราไม่รู้อายุป้อมนะครับ ก็ต้องอ่านต่อและอายุป้อมเพิ่มขึ้นจากปีนี้ 30% นะเพิ่มขึ้นจากปีนี้ 30% ปัญหาคือปีนี้มึงอายุเท่าไหร่ป้อมไม่รู้อ่ะสมมุติไม่รู้เราให้เป็น x เข้าไป ปั๊บนะครับเราให้เป็น x เข้าไป แล้วมันเพิ่มขึ้น3ปีอ่ะอนาคตเนี่ยก็เหมือนตู่อ่ะ13ก็กลายเป็น16นะครับเพราะฉะนั้นป้อมมันก็ต้องเป็น x เดิมเป็น x ไอ้นี่ก็เป็น x บวก3นะครับแล้วเขาบอกว่าไอ้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยครับเพิ่มขึ้น 30% อ่ะเราหมายเหตุไว้อย่างนี้เราหมายเหตุเอาไว้นะครับหมายเหตุให้เรารู้ในข้อสอบในห้องสอบไม่ต้องไปเขียนนะหมายเหตุอะไรเงี้ยผมเขียนให้คุณรู้เฉยๆเป็นการสื่อสารระหว่างผมกับคุณนะครับมันคือการเพิ่มขึ้น 30% ทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่การเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันคือการเพิ่มขึ้น 30% นะฮะผมถามว่าไอ้การเพิ่มขึ้น 30% มันนับจากอะไรไปอะไรเนี่ยไอ้การเพิ่มขึ้น 30% เนี่ยมันนับจากอะไรไปอะไรมันก็นับจากปีนี้ไง ไปปีนี้ฟื้บกระโดดข้ามมาเนี่ยเท่ากับ 30% เข้าใจไหมปีนี้กระโดดข้ามมาปีนี้เท่ากับ 30% เพราะฉะนั้นมันก็คือปัจจุบันกระโดดไปอนาคตเท่ากับ3ปี ปัจจุบันกระโดดไปอนาคตเท่ากับ 30% 30% ก็คือ3ปี3ปีก็คือ 30% เข้าใจไหม มันคือหลักเดียวกันทีนี้เราจะหา x ยังไงนะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ หลายคนน่าจะ คุ้นๆเดี๋ยวต้องร้องอ๋อแน่กล่องนะกล่องปีปจบ ไปอนค นะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงกลางของมันนะครับคือ3บวก 30% คุ้นๆไหมเหมือนอีเรื่องตารางที่เราเรียนเลย นะเหมือนเรื่องตารางเหมือนเรื่องอัตราส่วนประยุกต์ที่เราเรียนเลยนะครับอันนี้คิดแบบปกติก่อนนะเดี๋ยว มีคิดแบบลัดให้แบบมองสูตรนะครับอันนี้คิดแบบปกติก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันนะครับปัจจุบันคือ x นะครับอนาคตคือ x บวก3นะถ้าเรามองแบบเดิมที่เราเคยเรียนกันมาเราต้องการหาใช่ไหมว่า x คือเท่าไหร่แล้วมันมีข้อมูลอะไรมาให้บ้างอ่ะมีเปอร์เซ็นต์มาให้เมื่อมีเปอร์เซ็นต์มาให้เนี่ยเราสมมุติให้มันเป็น100ส่วน นะครับ100ส่วนแล้วเพิ่มไปอีก 30% ก็คือ100บวก30ถูกไหมก็เป็น130ปีปัจจุบันคือ x ปีอนาคตนะครับก็คือ x บวก3ทีนี้สิ่งที่เราต้องการรู้คืออะไรเราต้องการรู้ x เฉยๆถูกไหมเท่ากับกล่องที่เราต้องการหาคือ x ตัวนี้อ้าวเราจะทำยังไงตั้งสมการยังไงก็เอาไอ้ตัวทะแยงกันมาคูณกันนะครับแล้วก็หารกันด้วยตัวนี้ตามเหมือนกับที่เราเรียนกันมา 3-4 รอบแล้วอ่ะเพราะฉะนั้น x ตัวนี้นะ เท่ากับอะไรเท่ากับ x บวก3ทั้งหมดคูณ100นะครับหารด้วย130นะ x เดียวเท่ากับเอา100คูณเข้าไปต้องคูณเข้าไป2ตัวเลยนะครับจะคูณเข้าไปตัวเดียวไม่ได้ถ้าเรียนมาตั้งแต่แรกผมก็จะเล่าเป็นนิทานนะครับเป็นบ้านแล้วแม่กับบ้านต้องกอดทั้งพี่กอดทั้งน้องเข้าใจไหมอันนี้คือปูพื้นนะครับใครอยากรู้ว่าปูพื้นคืออะไร ย้อนกลับไปดูมันมีอยู่ต้อง30ตอนน่ะผมก็จำไม่ได้มันสอนไปตอนที่เท่าไหร่มันเยอะนะครับสอนกันมาเป็นเดือน เพราะฉะนั้นอ่ะ100เข้าไปก็เป็น300ไม่ใช่พูดผิดนะครับ100x ก่อน บวกด้วยตัวนี้คูณ3ก็เป็น300นะครับแล้วก็หารด้วย130นะอ่ะ แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อนะครับ ตัวนี้ย้ายไปคูณตรงนี้นะครับก็ย้ายไปเป็น130คูณ x หารย้ายไปคูณไงนะครับก็เหมือนที่ปูพื้นให้เรื่องสมการหลายคนก็ได้ฟื้นความรู้ในคลิปเก่าๆตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ต่อมาก็เป็น100 x บวก300 100x บวก บวก300นะครับย้ายหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมเนี่ยย้ายหน้าตาเหมือนกันไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็น 130x ตัวนี้มันบวกอยู่ย้ายไปเป็นลบ 100x เท่ากับ300x เดียวเท่ากับ 30x นะครับเนี่ยลบกัน2ตัวนี้เนาะเท่ากับ300 x เดียวเท่ากับอะไรตัวนี้มันคูณอยู่ย้ายมาหารนะครับ หารได้เท่ากับ10 x เดียวเท่ากับ10เพราะฉะนั้นป้อมอายุ10ขวบ ป้อมเท่ากับ10ขวบนะครับป้อม10ขวบตู่13รวมกันเป็น23นะครับ23ลบ30เท่ากับ7นะครับเพราะฉะนั้นป๊อกอายุ7ขวบนะฮะป๊อกอายุ7ขวบต่อปีนี้ป๊อกอายุ7ขวบ นะจริงๆจบแล้วนะแต่อย่างที่บอกครับ25คูณ25เนี่ยมันมีวิธีคิดอย่างน้อยๆ3วิธีอะนะ นอกจากคิดแบบนี้ซึ่งมันก็จะเป็นคือผมต้องการเน้นความเข้าใจให้ประยุกต์ความรู้ที่ใช้ได้เอามาต่อยอดทำข้อสอบได้หลายรูปแบบแต่จริงๆมันมีวิธีมองจะเรียกว่าเป็นสูตรก็ได้มันมีวิธีมองให้เป็นสูตรก็ได้เหมือนกันนะครับเริ่มจากอันนี้นะผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้จะคิดแบบสั้นแล้วนะครับพอเข้าใจแล้วเราจะคิดแบบสั้นได้แล้วนะครับ ผมถามว่า30ตรงนี้ มันเพิ่มมาจากอะไรหลายคนก็จะรู้ว่า 30% ตรงนี้ครับมันก็คือมันต้องเพิ่มมาจากปีเก่าถูกไหมเพิ่มมาจากฐานข้อมูลเดิมฐานข้อมูลปีในปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเท่ากับอย่างนี้ครับ 30% ของอะไรของ อายุป้อม ในปจบ ก็คือ 30% มันเพิ่มมาจากช่องนี้ถูกไหมล่ะ30% มันเพิ่มมาจากช่องนี้ก็คือเป็นอายุป้อมในปจบนะครับถ้าเขียนเป็นประโยคคำพูดก็คือ 30% ของอายุป้อมในปจบเท่ากับเท่าไหร่ เนี่ยสะพานที่มันเพิ่มมา 30% มันก็คือ3ปีไงถูกไหมอายุในปัจจุบันเพิ่มไปอีก 30% จะเป็นอายุในอนาคตเพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับสะพานตรงนี้ก็คือ3ปีนะเท่ากับ3ปี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราให้อายุอีป้อมในปจบเป็น x นะครับมันก็เท่ากับ 30% มันคืออะไร30ส่วน100ไง30ส่วน100คูณ x เท่ากับ3แค่นี้ได้คำตอบแล้วครับนะ3ตัดตัดกันนะครับแล้วก็ x เดียวก็เท่ากับตรงนี้3 3คูณ10นะหารย้ายไปคูณก็เป็น30นะครับคูณตรงนี้ย้ายไปหารเป็น3ตอบเท่ากับ10คิดแบบนี้ก็ได้ก็จะเร็วกว่าแต่ปัญหาคือจากประสบการณ์นะครับ 100คนจะมีสัก40คนน่ะไม่ถึงครึ่งที่มองรูปตรงนี้แล้วเข้าใจว่ามัน ว่าอี 30% เนี้ยนะครับ 30% เนี้ยมันคือของอายุป้อมแล้วสามารถตั้งสมการแบบนี้ได้นะครับ แต่ ประมาณอีก 60% เนี่ยมองไม่ออกเลยนะครับพอมองไม่ออกเลยมันเอาสูตรลัดอะไรตรงนี้มาไม่ได้ไง นะครับแต่ว่า ถ้าอิงจากหลักการเดิมที่เราเรียนมาด้วยความเข้าใจเนี่ยแม้จะจำสูตรลัดวิธีคิดลัดไม่ได้ เราก็ยังใช้วิธีการแบบดั้งเดิมในการคิดเพื่อหาคำตอบได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจำสูตรจำวิธีคิด อะไรไม่ได้นะครับก็คิดเหมือนกับที่เราเรียนกันมานั่นแหละช่องนี้กระโดดไปช่องนี้ 30% ก็สมมุติให้เป็น100แล้วก็ไป100บวก30นะครับข้อมูลตรงนี้เป็น x นะก็กลายเป็น x บวก3แล้วก็คิด อยากรู้ x เดียวเอาตัวทะแยงมาคูณหารด้วยตัวนี้ เขาเรียกว่าคิดแบบดื้อๆเลยครับนะเหมือนจีบผู้หญิงอ่ะบ้านกูไม่รวยกูก็ตามตื้อนะครับแต่ถ้าบ้านกูรวยวันนี้บ้านกูรวยแล้วถูกหวยกูก็ใช้สูตรลัดกูก็ขับเฟอร์รารี่ไปรับอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทุกคนรู้ทั้งวิธีคิดแบบพื้นฐานแล้วแล้วก็รู้วิธีคิดเหมือนแบบกึ่งๆสูตรลับแล้วจะเรียกว่ามันเป็นสูตรลับก็ไม่ใช่หรอกมันก็เป็นวิธีคิดอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันนะครับจะเรียกว่าสูตรลับเดี๋ยวหาว่าเวอร์เกิน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอโจทย์รูปแบบนี้นะครับให้เราจำตรงนี้ไปได้เลยนะครับถ้าเขาบอกว่าไอ้ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมา ปีอายุที่เพิ่มขึ้นมาคือ 30% เนี่ยรู้ไว้เลยว่า 30% มันก็จะเท่ากับจำนวนปีจากอนาคตจากปัจจุบันไปอนาคตนะครับ30ส่วนร้อยคูณอายุนะฮะ30ส่วนร้อยของอายุอ่ะก็คือ30ส่วนร้อยคูณอายุเท่ากับ3ปีเท่ากับจำนวนปีแบบนี้เราก็จะหาได้แล้วว่าคือเท่าไหร่ แต่ถ้าลืมอยู่ในห้องสอบหมูมันเตรียมสอบไปหลายเรื่องถ้าลืม กลับมาใช้วิธีพื้นฐานแบบเดิมมันอาจจะคิดนานกว่า สัก1นาทีอ่ะแต่ก็ได้คะแนนเท่ากันได้คำตอบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้คือเจตนาผมเนี่ยไม่ได้ต้องการจะให้ทุกคนจำสูตรนะผมต้องการให้ทุกคน1คือเข้าใจสูตร เข้าใจสูตรมันจะไม่ลืมสูตร นะครับ2คือ เผื่อลืมด้วยเพราะว่าปกติเนี่ยมันลืมเท่าที่คุยกับเด็กคุย ประสบการณ์ตัวเองด้วยหรือประสบการณ์น้องๆลูกศิษย์ลูกเพจนะครับ มันจะมีการจับลืมสูตรพอลืมมันจะต้องมีวิธีแก้อีกนะครับมันต้องมีวิธีแก้ที่จะงัดอะไรออกมาสู้นะครับเหมือนกับ ปืนกระสุนหมดมันก็ต้องเอาดาบแทงอ่ะเวลาไปสนามรบนะครับอันนี้เป็นกระสุน แต่ถ้าลืมกระสุนกระสุนหมดเอาดาบมาสู้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะคิดแบบไหนก็ถูกเหมือนกันนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องโจทย์ใหม่ๆและเหลืออีก2ตอนนะครับเราก็จะครบ30วันแล้วนะครับเราก็จะเก็บเรื่องหลักๆเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยได้รื้อฟื้นแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดได้แล้วนะครับนะก็ อยู่ต่อนะครับให้ครบ30วันนะครับแล้วรับรองว่ากล้ามเนื้อทางการคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะแข็งแกร่งแข็งปังขึ้น ทีนี้พอครบ30วันคุณจะไปตะลุยแนวข้อสอบด้วยตัวเอง อ่านแนวข้อสอบด้วยตัวเองโหลดมาจากเน็ตอะไรแบบนี้มันจะรู้พื้นฐานวิธีคิดขึ้นเยอะแล้วครับนะคือคุณจะไปสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้แล้วนะครับแล้วก็จะพร้อมสอบด้วยตัวเองได้แล้วนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการอัปเกรดกล้ามเนื้อให้มันแข็งแกร่งซึ่งผมอยากจะทำให้คุณทำในช่วงท้ายๆปีคาบเกี่ยวยาวมาปีใหม่จะครึ่งปีจะครึ่งเดือนของปีใหม่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องการให้เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในของขวัญให้กับคุณในปีใหม่แล้วกันนะครับอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษอันนั้นก็จะศัพท์เยอะมากแล้วก็เป็นศัพท์ที่คัดมาให้แล้วรูปประโยคที่คัดมาแล้วว่าเนี่ยคือข้อสอบออกนะครับอันนี้ก็จะเป็น2ของขวัญชิ้นใหญ่ที่อยากมอบให้ทุกคนนะครับก็ช่วยกันแชร์ของขวัญชิ้นนี้ออกไปให้เพื่อนๆรับรู้ด้วยนะครับ